ตอนที่ 872 จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ใหม่ ดวงตาที่ใสแต่เดิมเริ่มขุ่นมัวและใบหน้าของตู้ไปในตอนนี้ดูเหมือนจะเจ็บปวดอย่างมาก ในที่สุดเจ้าก็มาถึงแล้ว เสียงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์อ่านจากความคิดของเขา และโชว์ครอบตัวเขารวมตัวกันเข้าหาเขา ดูเหมือนนะว่าช่วงเวลาที่ตู่ไปชะตากรรมของเขาจะถึงวาระแล้ว ฉันอยู่ที่นี่แต่อย่าพยายามควบคุมฉันง่ายๆ พลังจิตของตู่ไปยังคงต่อต้านและเลือดจิ้งจอกสวรรค์เพียงเล็กน้อยในร่างกายของเขาก็เริ่มเผาไหม้ สร้างความประหลาดใจให้กับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์สติของเขาไม่สามารถควบคุมพลังของสายเลือดของตู่ไปได้ มีอิทธิพลของเทพสมุทรในสายเลือดของเขา คุณกำลังทำอะไรมาที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ฉันดูโอกาสที่ฉันจะหายดี จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์งงงวยและหยุดควบคุมดูไบ ไม่ฉันต้องการให้คุณมอบอนาคตให้กับกลุ่มและใช้ตัวเองเป็นตัวช่วยในการต่อรอง ตู่ไปตอบในใจ คุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่าหลังจากที่ฉันสัญญากับคุณแล้ว ฉันจะไม่ใช้ร่างกายของคุณเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งของคุณและล้างสติของคุณออกให้หมด จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะได้ยินเรื่องตลก เซียวถังเทพแห่งท้องทะเลนั้นคือเพื่อนของฉันจิ้งจอกสวรรค์คุณช่วยให้ฉันกลายเป็นจักรพรรดิอย่างจริงใจ บางทีคุณอาจจะสามารถอยู่รอดได้ แต่คุณต้องการกลืนจิตสำนึกของฉันหรือไม่ ลองก็ได้ ตู่ไปยิ้มแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาก็ตาม อยู่เคียงข้างถังซานมาหลายปีแล้ว และโดยธรรมชาติแล้วเขาได้เรียนรู้ปัญญาเล็กน้อย ไม่ต้องพูดถึงความสัมพันธ์ของพวกเขากับจิ้งจอกสวรรค์ ถ้าจิตสำนึกของกัวตู่ไปถูกกำจัดออกไป คนแรกที่สัมผัสได้ก็คือถังซานแม้ว่าจิตสำนึกของเขาจะถูกคุมขังก็ตาม คุณต้องการอะไร เสียงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จมลง เมื่อเขาสร้างตู่ไปจุดประสงค์เดียวของเขาคือการรักษาทางกลับให้ตัวเอง แต่ตอนนี้เขาถูกดูไบคุกคาม ทำข้อตกลงที่ดีกับคุณร่างกายของผมจะฟื้นจากคุณและคุณจะช่วยให้ผมสนับสนุนให้มนุษยชาติเติบโตขึ้น ตู้ไปพูดกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อีกครั้ง คุณฟื้นจากผมและในอนาคตคุณจะมีร่างมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นสำหรับคุณมันจะสนับสนุนเผ่าพันธุ์ของคุณเอง นี่ไม่ใช่การสูญเสีย ตู่ไปยังคงเตือนโดยไม่พูดอะไร แท้งซานและเหมยกงจืออาศัยพลังของอวกาศมาที่ราชสำนักบรรพบุรุษ และความเร็วก็เร็วมากแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถจัดระเบียบจิ้งจอกสวรรค์ได้ เมื่อพลังแห่งโชคสะอาดและมหาศาลของเขาควบแน่นไปทั่วราชสำนักอีกครั้ง เขารู้ว่าทุกอย่างสายเกินไปลมหายใจของตู้ไปเป็นมิลลิวินาที หางสะอาดเก้าหางทอดยาวอยู่ข้างหลังเขา และภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมดอยู่ในขณะนี้ ทั้งหมดกลายเป็นของเขา จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรราชันเทพแห่งแท้งซานได้บทขยี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์โดยตรงซึ่งควบคุมร่างกายของตู่ไปอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถทำให้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ฟื้นได้อย่างสมบูรณ์ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้สึกถึงลมหายใจของเทพสมุทรและแสดงท่าทีตื่นตระหนกทันที จากนั้นภายใต้จิตสำนึกของเทพสมุทรที่โกรธจัด ในที่สุดเขาก็อยู่ในโลกมานานกว่าพันปีและถือได้ว่ายาวนานที่สุดอาศัยอยู่ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของดาวฟ้าหลันจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้ล่มสลายอย่างสมบูรณ์และดาวฟ้าหลันนี้ไม่สามารถทิ้งแม้แต่ร่องรอยได้ ตู่ไปรู้สึกถึงพลังงานที่เต็มร่างกาย พลังของสายเลือดของเขาเพิ่มขึ้น ดาวฟ้าหลันทั้งหมดดูเหมือนจะอยู่ใต้จมูกของเขา และเส้นไหมสีขาวที่เชื่อมต่อกันทั่วโลก ดูเหมือนว่าตราบใดที่จิตใจของเขาขยับ เขาสามารถควบคุมได้ทุกอย่างตามใจชอบพรหมลิขิตแต่ก็มีราคาที่ต้องจ่าย คุณไม่ต้องการสิ่งนี้ ถังซานมองดูตู้ไปและถอนหายใจเขาเลือกที่จะแบกลับพลังของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จากนั้นจากนี้ไปเขาก็กลายเป็นจิ้งจอกสวรรค์อย่างเป็นทางการ ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแต่อยู่ภายใต้อิทธิพลของกฎแห่งโชคชะตาไม่มีทางออก เสี่ยวถังคุณทำงานหนักเพื่ออนาคตของมนุษยชาติ ฉันก็เช่นกัน ตู่ไปยิ้ม คุณรู้ไหมว่าเดิมทีฉันตั้งใจจะพาคุณและรุ่นพี่ไปสู่โลกเก่าของฉันในอนาคต แต่ตอนนี้เมื่อคุณมีส่วนร่วมในชะตากรรมของดาวฟ้าหลันฉันจะพาคุณไปได้อย่างไร ฉันรู้เหตุผลที่คุณช่วยฉันปลุกขอบเขตขั้วโลกคือใช้มันเพื่อระงับการฝึกฝนของฉันและปรับปรุงต่อไป เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าความเชื่อมโยงระหว่างเชื้อสายจิ้งจอกสวรรค์และดาวฟ้าหลันแต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องการที่จะอยู่ในการเพิ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์ของดาวดวงนี้ไม่เพียงพอเพียงแค่อาศัยความพยายามของคุณเท่านั้น แต่ยังต้องการความช่วยเหลือจากโชคอีกด้วย พลังแห่งเลือดที่เป็นของฉันคุณควรคืนมันให้ฉัน ตู้ไปโบกมือให้ถังซานยี่พลังงานสีขาวบริสุทธิ์ถูกดึงออกจากร่างกายของถังซาน พลังเหล่านี้ของจิ้งจอกซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเขาคือ โดยธรรมชาติสามารถฟังการกลับมาของอิทธิพลของเขาที่ได้กลายเป็นจักรพรรดิ ตอนที่ 873 การสร้างไม้จุดประสงค์ในการจับวิญญาณ รอยประทับของตันเถียนของถังซานในตอนนี้ได้เปลี่ยนจาก10เป็น9แล้ว เมื่อเห็นว่าตู่ไปผู้เป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้พูดอะไรอีก ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจอีกครั้ง นี่เป็นทางเลือกของเขาเขาไม่มีสิทธิ์มายุ่งท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่ในดาวดวงนี้ยังคงต้องจ่ายทั้งหมดจากญาติสนิทและเพื่อนฝูงของพวกเขา ตั้งแต่วันนี้ตู่ไปเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์คนใหม่ และจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เป็นชะตากรรมของเผ่าสัตว์ประหลาด เขามีความเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มนุษย์มากเกินไปได้อย่างไร แต่เบื้องหลังตู่ไปจะควบคุมโชคส่วนใหญ่ของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์บนเกาะสองเกาะและเมืองแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกหนึ่งแห่งอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเขาในการเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ถ้าคุณไม่สามารถระงับภายในกลุ่มได้ เรียกหาฉันและเสี่ยวเหมย หลังจากที่ถังซานพูดจบเขาก็พาเหมยกงจือออกไปเขารู้ดีกว่าใครก็ตามตู่ไปว่าถูกต้อง เขารู้ดีกว่าใครก็ตามตู่ไปว่าถูกต้อง กอบลินทั้งสองยืนอยู่บนดาวฟ้าหลันมานับหมื่นปีแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์จะเข้ามาแทนที่พวกมันอย่างง่ายดายได้อย่างไร แม้ว่าจะมีการก่อตั้งเกาะสองเกาะและเมืองหนึ่งเมือง แต่ความเร็วขององค์การตรัสรู้ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ยังช้ามาก ภายใต้การสังเกตของแท้งซานเห็นได้ชัดว่ามีความสามัคคีอำนาจมีความสัมพันธ์ที่ดีและดูไบซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะสองเกาะและเมืองเดียวโดยธรรมชาติรู้เรื่องนี้ ตู่ไปมองไปที่ที่ซึ่งถังซานและนายน้อยเมยอจากไปและอดไม่ได้ที่จะยิ้มแย่แย่บนใบหน้าของเขา เขามีสายเลือดของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์คนก่อนแล้วจะมีเสียงต่อต้านเขาได้อย่างไร ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ตราบใดที่เขาเป็นราชวงศ์จิ้งจอกสวรรค์เพียงคนเดียวในโลกนี้ ในอีก500 ปีข้างหน้าเขาจะต้องให้กำเนิดลูกหลานของราชวงศ์ในตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ดังนั้นมันจะเป็นระยางอายมากขึ้นที่จะเห็นเขา มองไปทางเมืองเคอรี่จากระยะไกลโชคหลายเส้นปกคลุมไปในทิศทางของเมืองเคอรี่สิ่งแรกที่เขาทำเมื่อขึ้นเป็นจักรพรรดิไม่ใช่เพื่อฟื้นฟูตระกูลจิ้งจอกสวรรค์แต่เพื่อรวบรวมโชคให้กับเธอโดยหวังว่าเธอสามารถทำให้เขา จิ้งจอกสวรรค์ปรากฏขึ้นอีกครั้งโชคก็มาเยือนอีกครั้งเสียงอันแผ่วเบาและสง่างามของราชสำนักบรรพกาลผ่านไปโลกได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งพร้อมกับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ดาวโปรดปรานมากที่สุด อดีตจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เกิดใหม่อีกครั้งหลังจากล้มลงนานกว่า3 ปี เป็นที่อิจฉาของเผ่าพันธุ์อื่น สัตว์ประหลาดบางตัวในศาลบรรพบุรุษกล่าว ด้วยอารมณ์ อิจฉามันน่าอิจฉาแต่พวกเขารู้หรือไม่ว่าอายุขัยของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์นั้นมีอายุเพียง500 ปี แม้จะด้อยกว่ามหาอำนาจระดับเทพทั่วไป หลังจากจิตสำนึกของตู่ไปเขาก็อดหัวเราะในใจไม่ได้ นี่คือทางเลือกและชะตากรรมของเขา บนเกาะไหหลงถังซานเริ่มแผนของตัวเองด้วยกิ่งก้านสีทองโบราณมากมายที่เขานำมาจากเมืองเทียนหยาง ทุกๆ2 กิโลเมตรเขาจะปลูกกิ่งก้านของต้นไม้สีทองโบราณ ที่แกนกลางของเกาะไฮลงมีต้นไม้สีทองโบราณที่มาถึงอันดับที่9และได้รับการปลูกถ่ายโดยถังซานจากอาณาจักรริเช่น อันที่จริงตราบใดที่เขาเต็มใจด้วยที่มาของความโกลาหล แม้แต่ต้นไม้โบราณสีทองระดับเทพก็ปลูกได้ แต่คนส่วนใหญ่ที่ไปถึงระดับเทพก็มีจิตสำนึกของตัวเอง ทั้งหมดนี้เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์และพวกเขายังไม่พัฒนาเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในที่สุดถังซานก็เลือกต้นไม้โบราณสีทองลำดับที่9น้ำแห่งความโกลาหลลดลงและต้นไม้โบราณสีทองลำดับที่9เริ่มเติบโตอย่างดุเดือดภายใต้อิทธิพลของลมหายใจดั้งเดิมที่สุดของใบหน้านี้ แต่ระดับของชีวิตที่มันแผ่ขยายไปถึงระดับพระเจ้าหลังจากนั้นครู่หนึ่ง ภัยพิบัติจากฟ้าร้องได้ปรากฏขึ้นอย่างจางๆบนเกาะไหหลง นั่นคือในขณะนี้ถังซานใช้จักรพรรดิเงินครามเพื่อบังคับตัดพลังเลือดของต้นไม้สีทองโบราณส่วนเล็กๆและส่งผ่านไปยังกิ่งอื่นๆผ่านโดเมนเงินสีน้ำเงินและฐานการบ่มเพาะของต้นไม้สีทองโบราณมั่นคง สติสัมปชัญญะไม่ได้เกิดในระดับเทพ การก่อตัวของแสงสีทองขนาดมหึมาจางๆโผล่ออกมาจากพื้นดินของเกาะไฮลงมันซับซ้อนและทรงพลังกว่ากลุ่มวิญญาณที่ถังซานทิ้งไว้ในต้นไม้ทองคำนำจิตวิญญาณที่ดูดซับวิญญาณที่ทิ้งไว้โดยการตายของจักรพรรดิดูดซับวิญญาณออกมาแท้งซานฉีดวิญญาณเข้าสู่รูปแบบที่ยอดเยี่ยมด้วยต้นไม้โบราณสีทองระดับพระเจ้าเป็นแกนกลางเป็นดวงตาและแหล่งพลังงานของขบวนการ กิ่งก้านสีทองเริ่มหนาขึ้นแต่ภายในเวลาไม่กี่สิบนาทีไม่ว่าเกาะไหหลงทั้งหมดจะไปทางไหนก็ย่อมมีต้นไม้สีทองโบราณอยู่ห่างออกไป2 กิโลเมตร แม้ว่าต้นไม้โบราณหลายต้นจะมีลมปราณเพียงลำดับที่ 6-8 แต่เป็นต้นไม้โบราณสีทองนับหมื่นต้นพลังงานชีวิตที่ระเบิดออกมาในพริบตาทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่บนเกาะไหหลงรู้สึกสบายใจ พลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกก็เริ่มบรรจบกันที่เกาะไหหลง ภายใต้ความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรราชาเทพของถังซานไม่เพียงแต่การรวบรวมพลังงานทางจิตวิญญาณจากสวรรค์และโลกแต่ยังรวมถึงการรวมพลังแห่งโชคด้วยเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์คนใหม่ ถังซานยืนอยู่บนต้นไม้สูงโบราณที่ใจกลางเกาะไหหลงมองไปยังลานบ้านของบรรพบุรุษที่อยู่ห่างไกลด้วยความพยายามและการเตรียมการทั้งหมดเหล่านี้การเพิ่มขึ้นของเผ่าพันธุ์มนุษย์จึงแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ บทที่874 ตู่ไปกลับมาไม่ได้แล้วจริงๆเหรอข้างหลังเขาคือเพื่อนของทีมไถ่ถอนที่มาถึงยุควู่ปิงจี้ของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กูลี่จุดสูงสุดของพระเจ้าและเฉิงซื่อเฉิงพระเจ้าระดับกลาง ตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์ของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เป็นราชวงศ์เพียงคนเดียวไม่เพียงแต่จะควบคุมเท่านั้นแต่ยังต้องสืบทอดแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เสมอถังซานกล่าวแล้วที่นั่นเป็นปัญหากับเรายากบว่าที่ต้องทำในเวลาเดียวกันกลุ่มพลังระดับเทพของมนุษย์รวมถึงสู้ฉินก็มาถึงยอดของต้นไม้โบราณสีทองความผันผวนเหล่านี้เป็นพลังงานที่ไม่มีรากซึ่งสามารถดูดซับได้โดยตรงจากทุกเผ่าพันธุ์หลังจากที่ถูกทำให้เจือจางด้วยการก่อตัวหลักทั้งสามของถังซานเขาขอให้จางฮาวซวนและซูฉินรวบรวมพลังทั้งหมดที่อยู่เหนือระดับพระเจ้าของมนุษย์ไปยังเกาะไฮลงในขณะนี้ อาจารย์ป้าซูพาทุกคนหนีสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพลังงานจิตวิญญาณของจักรพรรดิที่เคยจับวิญญาณเมื่อจิตสำนึกของเขายังไม่ตกมีเพียงมงกุฎคริสตัลเท่านั้นที่แข็งแกร่งกว่าเขาเล็กน้อย จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ถูกกรองออกไปแล้วแอลมันต้องสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกให้กับพลังการต่อสู้ระดับสูงของมนุษยชาติได้ถังซานกล่าวกับจางฮาวซวนแผนของเขากับเทพเจ้าแห่งสัตว์ร้ายกำลังจะเริ่มต้นนี่อาจเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้หายนะแต่ด้วยวิธีนี้มนุษย์สามารถตั้งหลักบนดาววิเศษได้ จางฮาวซวนพยักหน้าเขาอยู่ในระดับพระเจ้ามาเกือบ10 ปีแล้วแต่การฝึกฝนของเขาไม่ได้อยู่ในระดับกลางของราชาปีศาจตามคำพูดของแท้งซานหากคุณต้องการก้าวหน้าอีกครั้งคุณสามารถปรับปรุงจิตสำนึกของคุณได้และส่งเสริมการเพาะปลูกของคุณผ่านการตอบรับของจิตสำนึกของคุณเพิ่มขึ้น ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นยกเว้นซูฉินกู่ลี่วู่ปิงจี้ที่ไม่อ่อนแอไปกว่าการเปลี่ยนแปลงระดับเทพอสูรสายเลือดแรกสถานการณ์เกือบจะเหมือนกัน และจิตวิญญาณของจักรพรรดิทำลายวิญญาณเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาพลังการต่อสู้ระดับสูงของมนุษย์ และเขาได้วางแผนไว้นานแล้ว ในทำนองเดียวกันเขาจะเริ่มต้นการล่าถอยของเขาเอง ก่อนจากไปถังซานมองดูเจ้าตัวเล็กสองคนฟาชูและหลานเสี่ยวอีกครั้งผ่านอวกาศ ร่างกายของหลานเสี่ยวได้รับบัพติศมาด้วยกลีบเจ็ดสีและในขั้นต้นสะท้อนกับองค์ประกอบทั้งเจ็ดแย่กว่ามาก ในทางกลับกันฟาชูยังคงพัฒนาภูมิปัญญาของเขาต่อไปด้วยความช่วยเหลือของพลังเจ็ดสีและยังได้สัมผัสกับความสามารถที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมนุษย์ในพื้นที่จิตวิญญาณของเขาเอง ถังซานผู้สูญเสียดวงตาของจิ้งจอกมองไม่เห็นชะตากรรมของพวกมันอีกต่อไป แต่เขาเชื่อว่าใครก็ตามที่สามารถยืนหยัดและเป็นผู้นำท่ามกลางเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่บริสุทธิ์ได้ในอนาคต ดังนั้นฟาชูและหลานเสี่ยวจึงเป็นผู้สมัครคนแรกอย่างแท้จริง ในทะเลและท้องฟ้าสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถังซานเรียกตรีศูลทองคำโดยมีจักรพรรดิสวรรค์เจ็ดองค์รวมตัวกันอยู่รอบตัวเขา เหมยกงจื่อยังคงอยู่ในสภาศาลบรรพบุรุษในขณะนี้ หลังจากตื่นขึ้นจากกนกฟีนิกซ์ที่มีสีสัน ตอนนี้เธอเป็นแห่งแรกที่สมควรได้รับในศาลบรรพบุรุษ แน่นอนว่าเธอต้องนั่งอยู่ที่นั่นและในขณะเดียวกันเธอก็เป็นข่มเหงมอนสเตอร์ที่ทำให้มนุษย์เป็นทาส ปล่อยตัวและมนุษย์ที่ออกจากเมืองเดิมกลับมารวมตัวกันที่เมืองเคอรี่อีกครั้ง ระหว่างทางมีร้านหลิงซีจัดหาอาหารและที่พักให้ กระบวนการนี้จะใช้เวลานานดังนั้นความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิองค์แรกร่วมสมัยอย่างจักรพรรดิอสูรนกยูงจึงขาดไม่ได้ จักรพรรดิสวรรค์ทั้งสองเทียนหยางและดีหยินมองไปที่ถังซานด้วยท่าทางที่สง่างาม ในขณะที่จักรพรรดิคนอื่นซึ่งเพิ่งเป็นจักรพรรดิได้ไม่นานก็แสดงความอยากรู้อยากเห็นในสายตาของเขา3 ปีแห่งการฝึกฝนในราชสำนักบรรพบุรุษทำให้สถานะปัจจุบันของเขารัดกุมอย่างมาก และถังซานได้รวบรวมจักรพรรดิสวรรค์ทั้ง7ที่นี่ในวันนี้เพื่อเติมเต็มเครื่องหมายสายเลือดที่11ที่เป็นของเขา กล่าวคือได้เกิดใหม่อีกครั้งเหมาะสำหรับสายเลือดสุดยอดของเขา ในสายตาของจักรพรรดิสวรรค์นี่มันขัดกับท้องฟ้าอย่างสิ้นเชิง เขามีจักรพรรดิเงินครามร่างทองคำไฟฟีนิกซ์อยู่แล้ว และถ้าเขาให้กำเนิดสายเลือดสุดยอดมากพอ เขาจะไม่สามารถก้าวขึ้นไปบนทั้งดาวได้เหรอ อย่างไรก็ตามถังซานได้ให้คำสาบานเลือดต่อกษัตริย์ทั้งหมดของเผ่าสัตว์ประหลาดก่อนที่จะเริ่มการพัฒนาของเขาว่าเขาจะไม่โจมตีเผ่าวิญญาณหรือกลุ่มสัตว์ประหลาด ถ้าเขาต้องการที่จะควบคุมแผนนั้นอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะบุกผ่านราชาเทพแม้แต่แทงซานก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องให้กำเนิดสายเลือดสุดยอดต่อไป ตราฟีนิกซ์เพลิงและตราต้นฟีนิกซ์ถูกดึงออกจากร่างโดยเขาภายใต้การดูแลของจักรพรรดิสวรรค์รอยประทับสองอันที่กลมกลืนกันอย่างสมบูรณ์มาช้านานกิ่งก้านและใบสีน้ำตาลยังคงเติบโตและแผ่ขยายไปยังไฟฟีนิกซ์ที่ตำแหน่งที่สองของงวงล้อไฟ ตราสัญลักษณ์เสือขาวอันดับที่11ซึ่งถูกพรากไปจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ถูกนำโดยแท้งซานจากจุดตันเถียนเจตนาค่าเปลี่ยนโดยความชอบธรรมของสวรรค์และแผ่นดินกลายเป็นแสงสีแดงเข้มแนะนำโดยแท้งซาน บทที่ 875 แบรนด์สีขาวบริสุทธิ์และแบรนด์แพลตินัมชนกันบนท้องฟ้าสูง เมฆฝนฟ้าคะนองควบแน่นภัยพิบัติจากฟ้าร้องทรงกลมหนากว่าพันเมตรตกลงมา และภัยพิบัติแห่งการเกิดใหม่ครั้งที่ 46 ก็มาถึง การกลับชาติมาเกิดรวมกันและมีความอดทนบางอย่าง แก่ผู้ประสบภัยถึงแม้จะถูกทำลายแต่ก็จะไม่ถูกทำลายล้างสิ้นเพราะฟ้าร้อง แต่จะกลับคืนสู่จุติและมีชีวิตใหม่ จักรพรรดิสวรรค์ทั้งเจ็ดเฝ้าดูฟ้าร้องสีฟ้าบนท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงและในขณะเดียวกันก็ปล่อยต้นกำเนิดของพวกมัน ดอกไม้ หญ้า ต้นไม้ ไม้ หิน สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมของมอนสเตอร์ทั้ง5ชนิด เช่นเดียวกับทองไม้น้ำไฟและดินธาตุทั้ง5ระเบิดออกมาและฟ้าร้องสีฟ้าก็ถูกบล็อกทันที ตรีศูลทองคำในมือของแท้งซานสั่นไหวสอติกมาตาสองอันของเสือโคร่งและเสือขาวรวมเป็นหนึ่งเดียว และสายเลือดทั้งสี่แห่งการกลืนกิน ขับไล่ฆ่าและตัดสินได้หลอมรวมกันเป็นมลทินทำให้เกิดมลทินของสายเลือดแพลตินัมขึ้นใหม่ด้วยพลังความมืดและความมืดทั้งหมด แท้งซานสัมผัสได้ถึงแบรนด์ตระกูลสิงโตพยัคฆ์ใหม่ล่าสุด และค่อยๆหดกลับเข้าไปในวงล้อแสงของสายเลือด การฆ่าและการกลืนกลายเป็นสิ่งสำคัญ การถูกปฏิเสธและการตัดสินกลายเป็นพลังงานใหม่ ความแข็งแกร่งของสายเลือดสุดยอดนี้เทียบไม่ได้กับร่างทองคำอย่างไรก็ตาม มันมีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครในการชี้นำกฎแห่งการตัดสินของดาว จะให้ข้าเรียกเจ้าว่าอะไรดี ถังซานมองดูผนึกสายเลือดใหม่เอี่ยมและรู้สึกขบขันอยู่ครู่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของสิงโตพยัคฆ์และการเปลี่ยนแปลงของเสือขาว เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของสิงโตขาวได้นี้ไม่เสียใจเล็กน้อยสำหรับจักรพรรดิอสูรเสือขาว ลืมไปเรียกมันว่าการเปลี่ยนแปลงสิงโตพยัคฆ์ไปหยวน ไม่ว่าจักรพรรดิอสูรเสือขาวหรือแมวตัวใหญ่ไม่สามารถจะขุ่นเคือง แบรนด์สีเงินขาวและแบรนด์สีถูกเลือกอีกครั้งโดยแท้งซานจากวงล้อแสงสายเลือดพลังแห่งเวลาและพื้นที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน นับตั้งแต่เหมยกงจือมอบหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศให้เธอเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์แท้งซานอยู่ที่นั่นเสมอวางแผนที่จะหลอมรวมปีศาจนกยูงและการเปลี่ยนแปลงของเวลาเข้าด้วยกันเพื่อสร้างสายเลือดที่ยอดเยี่ยมด้วยคุณลักษณะของเวลาและพื้นที่ อสูรกระจอกขาวเงินรายล้อมไปด้วยแสงสี นี้เป็นพลังแห่งกาลเวลาที่เปลี่ยนเวลา ค่อยๆหลอมรวมเข้ากับพลังแห่งห้วงอวกาศที่เปลี่ยนนกยูง กระบวนการทั้งหมดราบรื่นมาก นกยูงซึ่งกลับมีสีสันบ้างเนื่องจากอิทธิพลของบีคอนเวลาถูกแปลงเป็นสีสันอย่างสมบูรณ์ นกยูงที่เกิดจากแท้งซานมีเพียง5สีเท่านั้นแต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา พลังของปีศาจสีทองถูกควบแน่นคราวนี้เป็นการปล้นของปีศาจหกโลหะที่รกร้างว่างเปล่า ฟ้าร้องสีทองเข้มมาและผิวของวิญญาณสวรรค์ทั้งเจ็ดได้เปลี่ยนไปในขณะนี้ จักรพรรดิผนึกอย่างรวดเร็วด้วยมือของเขาและพลังชีวิตที่แข็งแกร่งก็ถูกส่งไปยังวิญญาณสวรรค์อีก6ดวงจากการก่อตัวของชีวิตคุณต้องรู้ว่านี่เป็นวิธีที่เร่งด่วนที่สุดในฝ่ายจักรพรรดิ และถังซานต้องการให้พวกเขามาเพราะเขาเห็นผลกระทบขององค์การก่อตัวของชีวิต ความอ้างว้างทั้ง8และ6โลหะผสมนั้นลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็หายไปในช่วงเวลาที่สัมผัสกับการก่อตัวของชีวิต กล่าวได้ว่าเมื่อถังซานประสบกับ9สวรรค์และ10โลก การทำลายล้างครั้งใหญ่และการขจัดความทุกข์ยากหากวิญญาณและสัตว์ประหลาดเต็มใจที่จะใช้พลังอันยิ่งใหญ่ดั้งเดิมนี้ โดยพื้นฐานแล้วไม่มีปัญหากับการต้านทานภัยพิบัติฟ้าร้อง3ครั้งแรก เมื่อพลังของสายฟ้าสลายไปมันก็ถูกนำโดยถังซานเข้าสู่ร่างของจักรพรรดิทั้ง7คนรู้สึกถึงพลังของจินชาและการแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดเวลา บางทีอาจไม่ใช่เรื่องของการมาที่นี่เพื่อช่วยเทพสมุทรควบแน่นเลือด ถังซานโบกมือไปที่วงล้อแสงสายเลือดอีกครั้งมังกรลมหันไปแยกย้ายกันไปจากนั้นแทนที่ด้วยแบรนมังกรทมิฬแบรนมังกรลมไม่ต้องสงสัยเลยว่าสายเลือดของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองนี้เหมาะสมกว่าเพื่อให้เขาควบคุมธาตุลมพลังของสายเลือดของจักรพรรดิทมิฬยังเหมาะสมกับการรับรู้และการใช้พลังงานทำลายล้างในร่างกายอีกด้วย5ต้องและสามัคคีกระจัดกระจายฟ้าร้องสีม่วงและสีดำกวาดผ่านและถูกละลายอย่างง่ายดายโดยการก่อตัวของชีวิตตราสินค้ามังกรแยกอสูรทมิฬได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วความสัมพันธ์ระหว่างธาตุลมและธาตุมืดถูกส่งไปยังจิตสำนึกของแท้งซานและในขณะนี้เขาสามารถใช้กฎธาตุทั้งสองนี้ได้ในระดับหนึ่งโดยอาศัยสายเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้